NASA ประกาศนะครับทุกคนวันที่ เจ็ด หรือวันที่ แปด หรือว่าช่วงนี้นะครับมันจะมีพายุสุริยะก็คือเป็นไอความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่แผดเผาระดับแบบ จี วัน ก็คือระดับสูงสุดนะครับถือว่าเสี่ยงอันตรายตั้งแต่เป็น heat stroke แล้วก็เป็นลมหน้ามืดแล้วก็อาจจะผิวไหม้ถนนพี่ฮีมินพี่หมีบางเห็นถนนตอนนี้ก็คือจะเริ่มละลายแล้วมันร้อนมากแล้วขนาดบางพื้นที่ยัง สามสิบห้า นี่ก็ถือรอดบางพื้นที่ในประเทศไทยนี่คือ สี่สิบ นะครับเราระวังกันมากครับแล้วก็ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์เราจะดูแนะนำนะครับว่าสามไอเทมที่สำหรับกันร้อนแล้วก็กันที่เราไม่ให้เป็นลมมันมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะก็คือนั่นคือครีมกันแดดเองครีมกันแดดนี่เป็นจุดสำคัญมากตอนนี้คือกันแบบให้เราหน้าไหม้นะมาอาจจะไหม้ได้หรือผิวไหม้ได้เลยคือก็คือมีคนในฝรั่งหรือว่าในประเทศไทยเองก็มีบางคนที่แบบรีวิวว่าอันไหนดีที่สุดแต่ว่าพี่หมีจะเลือกฝรั่งเพราะว่าฝรั่งเนี่ยก็คือเขาเรียวที่สุดแล้วก็เป็นต้นแบบในการรีวิวก็คือเขาเอาเอาครีมกันแดดปะปะปะที่หลังแล้วก็ดูว่าไหนก็คือไม่ดำหรือว่าไม่มีแดงแดดไหม้เลยก็คืออาซิน่านะแบบตอนนี้คือกันแดดที่ดีที่สุดในสองพันยี่สิบสี่ แล้วแล้วก็เดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็ทั้งหมดสามอย่างเนี่ยจะทิ้งลิงก์หมดเลยแต่ว่าอาซิน่านี่คือบอกว่าเป็นครีมแดดที่แบบเออน่าจะช่วยเราไม่ให้หน้าไหม้เราคนไทยเนี่ยผิวหน้ายังไม่ดำนะคือ ต่อให้มีครีมแพงขนาดไหนถ้าไม่ไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยก็คือหน้าก็พังไวๆมากแล้วก็ ก็ถือว่าตัวนี้คือแนะนำเลยอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับผม อันดับสองนะครับเป็นหมวกนะเป็นหมวกที่แบบเออมันมีแบบลูกหลายแบบหลายสไตล์แต่ว่าพี่หมีก็จะชอบบางตอนที่กามินไลท์นะครับเป็นหมวกช้างนะครับอาจจะไม่ได้ตรงแบรนด์เขาของของที่จ้างแต่ว่าเป็นทรงที่แบบเออเป็นสีน้ำเงินเป็นแบบลายช้างเป็นแบบสนุมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะเป็นแบบในเมื่อมีกางเกงช้างแล้วมีเสื้อช้างแล้วแล้วเป็นหมวกช้างเนี่ยมันจะครบเซตที่แบบถึงไม่ครบเซตมีแค่หมวกสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็ถือว่าเท่นะมีทั้งทรงแบบเออแบบแบบแก๊ปนี่ก็มีแล้วก็มีทรงแบบเออทั้งใบวงกลมก็มีถือว่าสวยมากเท่มากแต่ว่าพี่หมีจะต้องซื้อสักอันเพราะว่าโหมันต้องมีอะครับเพราะว่าหมวกนี้ก็ถือไม่ทำให้เราหัวร้อนนะครับแล้วก็ถ้าหมวกเปียกเนี่ยหัวเราก็จะไม่ร้อนเราเล่นสงกรานต์ได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่เป็นไข้ด้วยนะคนสังเกตถ้าคนที่ไม่ใส่หมวกหัวมันจะร้อนอาจจะไปตีใครบางคนได้ด้วยนะอ่าแล้วก็มี Lazada ช่วงนี้ครับซีซีนะครับลดเยอะแล้วก็แจกโค้ดส่งฟรีเยอะมากนะครับทุกคน ก็ลองมีครีมกันแดดแล้วเรามีหมวกแล้วก็ต้องมีแว่นตานะแว่นตานี่พี่หมีจะไม่แนะนำแว่นตาแบบขี่สกีแว่นตาแบบปั่นจักรยานต่างประเทศแบบเออมันมันน่าล่าเลยมันจะใหญ่มากแต่ช่วงนี้คือใครแต่งตัวไม่ถูกนะคือช่วงอันนี้จะเป็นแว่นตาที่แบบใส่แล้วถ้ามองว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบกันแดดแล้วก็กันตัดแสงด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมันเท่แล้วก็มีหน้าเลนส์ที่ใหญ่เนี่ยกันน้ำได้ดีมากๆคือถ้าใส่เล่นกลางวันเนี่ยมันจะแบบเออสบายตาแล้วก็เล่นได้นานขึ้นเท่แล้วแบบ ซ้ำใครราคาไม่แรงด้วยครับถือว่า ใส่ต้องมีทั้งวันแล้วก็ในในแพ็กเกจเนี่ยจะเป็นมีของแถมมีซองการมีชาเช็ดเลนส์แล้วมีการที่เก็บอย่างดีถือว่าแนะนำเลยครับลิงก์นี้นะครับเป็นเป็นแว่นกันแดดครับสรุปก็คือต้องมีครีมกันแดดมีหมวกแล้วก็มีแว่นตานะซึ่งสามขาดที่สามอันนี้ขาดไม่ได้แล้วก็มือฉีดน้ำที่มีรีวิวไปของคลิปวันนี้ก็ไปดูได้นะรีวิวของ Lazada ที่แบบเจ็ด เอาอ่าปืนฉีดน้ำสองพันยี่สิบสี่คือแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยถือว่าน่าสนใจมากทุกคนวันนี้ก็อย่าลืมและตัวเองด้วยนะครับวันที่เจ็ดที่แปดนี้แล้วก็กลางเมษายนนี้สงกรานต์นี้ถือว่าเล่นสิบวันนี้ถือว่ารับรองเลยว่าร้อนและก็ดำแล้วก็ถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้นะครับวันที่สี่นี้นะครับหรือว่าพรุ่งนี้เราก็จะเสียเวลานะเพราะว่าอยู่สงกรานต์นานมากทุกคนแล้วก็เราสั่งของหรือสั่งอะไรราคามันจะขึ้นมากๆนะหมวกก็อาจจะเป็นใบละร้อยเนี่ยเราสามารถซื้อได้รวมส่งแต่ว่าถ้าไปซื้อข้างนอกเนี่ยใบติดสามร้อยหรือว่าครีมกันแดดอาจจะแบบเออเรามีส่วนลดซื้อเยอะมันก็จะลดลงแทนที่เราจะได้เอาตังค์ไปเที่ยวไปกินแต่เราซื้อของที่มันแพงมันก็ไม่จำเป็นนะวันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสุขสันต์สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ไทยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปสาดเผื่อพี่หมีด้วยนะสงกรานต์